เฮ้ยโกเน็กจริงอะเกมเนี้ยเฮ้ยมันจบตั้งแต่ผมโดน first blood แล้วเว้ย first blood มีรองเท้าแล้วมันก็เข้ามาเช็คพุ่มกูโอ้โหจบเลยตามสูตรขอลองเล่นป่าดิ2 วันวันนี้ผมสแปมแต่ป่าไงแล้วก็ตอนนี้ feel ป่ามันเริ่มมาแล้วไงไปกลัวจริงละ
Beware the dragon spirit.
พวกมึงโดนกูหมดอะตอนเนี้ย ยังก่อนดูก่อนกูจะเล่นมาตายีกูไม่ได้เล่นลีซินเพื่อนเอางี้ชัดมาตายีมีมาตายีลีซินเวโก้3ตัวอาเคนด้วยอะแถมอะเคน ลีซินเหรอ ขอดูแบบจีนได้ครับลีซินนี่คือแบบที่สุดของ jungle แล้วอะตัวมั่นใจของผมเกมนี้ไม่ขอมากขอ kill ให้โดนอะ มาตายี ignite ชนะลั่นให้จริงปะเนี่ยมีลั่นนะทั้งนั้น ไม่ค่อย clean เลยวะ <laughs> ถึงไม่ค่อย clean แต่ก็ได้อยู่ครับโอ้ กูต้องเบียวลีซินด้วยปะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนล่างระเบิดละ กูอะไรเดี๋ยวป่าแบกเองชัวร์ครับ มึงบ้าปะ เฮ้ยลีซินจีน ลีซินจีนไอ้เหี้ยมาดิโอ้โหแต่ก็ได้อยู่แชทชิวชิวชิวไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือภาพในหัวคือผมจะเตะไว้แล้วผมจะคิวแล้วผมก็จะแบบโดดเข้าไปสวยๆโคตรเท่อะไอ้เหี้ยเฮ้ย จะบวกทำไมวะจริงๆมันเอาได้นะเว้ย object อะ เราไม่เล่น object กันเลยเหรอเพื่อน ดูกูเตะไปดิ What the fuck this jungle doing <laughs> เฮ้ยมึงหยุดดีไอ้เหี้ย เราคนไทยไงแปะไม่โดนไม่แปลก <laughs> ชิวครับแชทยังไงเกมนี้ผมก็คุมไว้หมดแล้วเดี๋ยว jungle แบกเกมเนี้ยแต่ขอเวลาฟื้นตัวหน่อย ไอ้เหี้ยป่าแม่งสมัยเหลือ ใครแก๊ปอะ jungle ไม่แก๊ปนะเดี๋ยว jungle เก็บงานให้เพื่อนไม่ต้องห่วงแต่ชิวครับแชทยังไงผมก็แบกไว้ ยังไงผมก็แบกครับ ไอ้เหี้ยสู้ไหวเหรอ แชทดูผมเก็บหมดเดี๋ยวผมเก็บหมด ดิสลี โอ้โหลีซินดิสลีว่ะแชท footwork like iron มันด่าใครว่าด่ากูปะเนี่ย ไว้ใจครับไว้ใจไว้ใจ อ๋อ มันว่า ADC เฮีย ADC เล่นเหมือนไอรอน ไอรอนเล่นมันทำไมวะไอ้เฮียกูถาม ทุกคนโฟกัสไปที่จินอะแต่ไม่มีใครแบบ ไม่มีใครคุยกับลีซินแล้วอะดิสลีอะกูจะบ้าว่ะทุกคนผมจะบ้าจริงเว้ย jungle พยายามแบกแล้วเว้ยไอ้เฮียแต่มันไม่ไหวว่ะแบกคนเดียวไม่ไหว แม่ง นี่ไงกูมาแล้วไงกูมาแล้วเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวกูไปมังกรให้แป๊บนึงกูเอาแป๊บนึงซีแมป เฮ้ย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  มันเห็นมันเห็นมันเห็น
Tung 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 sahur.
อ๋อ แม่งแล้วมันแพนกล้องมาเห็นผมมาดีอะโคตรเหี้ยเลยเหี้ยเอ้ย แม่งมันแพนกล้องมาเห็นผมมาดีอะบอกแล้วว่าเคน <laughs> บอกช้าไป แต่ลีซินก็มันแล้วแต่วันจริงๆอะแชทบางวันแม่งก็เล่นเก่งบางวันก็เล่นอย่างเงี้ย โอ้แต่ได้อยู่แชท โลดิสลี <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 บูลลี่นะ แชทแชทแชทดู27 carry <laughs> มันบอกว่าผมเล่นลีแบบไม่เข้าใจเหรอ เอาก็ช่องแชทขอมาไงผมก็เล่นไงดิสลีแปลว่าอะไรวะแชทดิสลีแปลว่าอะไรวะแปลว่าเล่นดีปะ เป็นไงท้าเซียนเซียนปะลุยครับทุกคนเราต้องโซนมังกรนะครับเดี๋ยวดีซินจัดการให้ ขอถามตรงๆเกมนี้ใครแบกครับไม่อยากจะพูดอ่ะก็เป็นผมตลอดอ่ะ Combo เมื่อกี้เทปะ combo เมื่อกี้เทปะแต่แม่งติดอยู่อย่างเดียวไอ้เหี้ยป่าเรากลัวเกมชนะง่ายไปปรับสมดุลหน่อยว่างั้น2-7ใครแบกครับ ดู CS นะขนาดแบบว่าผมเล่นแบบเกมตามนะตามไม่มากนะยัง CS เท่าๆกันอะคิดเอาแชทผมยังฟาร์มเท่าๆมันนะไอ้เหี้ยไม่บอกผมแบกแล้วใครจะแบกขอถาม เซียนปะ เซียนปะเมื่อกี้เซียนปะ ก็เป็น combo ที่ผมคิดเอาไว้โซโล่คาตาดูเปิดโอกาสให้เพื่อนเล่นนะอันนี้เปิดโอกาสให้เพื่อนเล่นนะเอามังกรเพื่อนโฟกัสมังกรเพื่อน dragon เพื่อน โฟกัสโฟกัสสวยสวยสวยครับสวยครับ <coughs> สวยครับสวยครับ2-8แล้วครับชิวชิวครับแชทชิวครับแชทเรายังชนะได้นะครับเมื่อกี้ผมเปิดให้ไงเพื่อนก็เลยเปิดเล่นได้เห็นปะไอเวกมันเลยบ้าเกมได้ไงแชทถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เพราะผมแม่งสละชีวิตให้อะขอถามหน่อยมันจะมีวันนี้ได้เหรอไอเวก เอาซ้อนจริงอยู่เลยมันไม่เห็นไว้กำแพง เป็นไงเพราะใครครับเพราะใครครับขอถาม <laughs> ขอโทษหรอจินเมื่อกี้เรามองแชทอยู่จินเรามองแชทอยู่จินเวก12-6ไม่ใช่เหรอครับก็ใช่ไงก็ผมทำไมไอเวกมันถึงมีสกอร์อย่างนั้นได้ผมขอถามถ้าไม่ใช่เพราะผม ไปอยู่ครับไปอยู่ครับตัวแบกไปอยู่ตัวแบกไปอยู่ชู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  เฮ้ยรับกูทีที่ใครก็ได้ไอ้เหี้ยเขาหลอง โอ้โหกูโดนซับไอ้เหี้ยโดนซับ solo queue ไอ้กูโดนซับโซโล่ไอ้เหี้ย ไม่มีใครรับอ่ะดิโอ้แต่โชแกตแม่งโตโคตรใหญ่แล้ววะไอ้เหี้ยเลือดเกือบหมื่นแล้ววะโชแกตไอ้โชแกตแม่งเลือดเกือบหมื่นเลยเว้ยเป็นไงเก็บห้าเก็บห้าครับเพราะใครเก็บห้าครับเพราะใครขอถามเพื่อนเก็บห้าได้เชีย เอ็นครับเอ็นครับเอ็นครับเป็นไงพอได้ไหม ใครแบกขอถามว่าใครแบกครับแชทเกมนี้ใครแบกช่ำอยู่อุ้ยขอมครับโอ้โหนี่เท่าทุนว่ะเดี๋ยวค่อยมาแก้พวกนี้เฮ้ยอะไรอะ
ใครแบกผมขอถามแง
ใครแบกผมขอถาม
มยมกแอไมตรีมยมกมยมกมยมกแอไมตรีมยมกม